ขณะเดียวกันเมื่อวานนี้ค่ะทางปลัดกระทรวงวัฒนธรรมได้ลงพื้นที่มาที่จังหวัดภูเก็ตเพื่อที่จะติดตามความคืบหน้าการจัดมหกรรมศิลปะร่วมสมัยนานาชาติ Thailand Biennale Phuket 2025 มั่นใจนะคะว่าพร้อมที่จะเปิดให้พี่น้องประชาชนได้มาเข้าชมในช่วงของปลายปีนี้ค่ะ นายประสบเรียงเงินปลัดกระทรวงวัฒนธรรมได้นำคณะจากสำนักงานศิลปะร่วมสมัยสมาคมศิลป์ภูเก็ตและหน่วยงานภาคีเครือข่ายในจังหวัดภูเก็ตลงพื้นที่ค่ะเพื่อที่จะติดตามความคืบหน้าของการเตรียมการจัดงานมหกรรมศิลปะร่วมสมัยนานาชาติ Thailand Biennale Phuket 2025 ซึ่งจะมีการเปิดให้เข้าชมระหว่างวันที่ 29 พฤศจิกายน 2568 ไปจนถึงวันที่ 30 เมษายน 2569 ค่ะโดยมีเป้าหมายค่ะเพื่อที่จะผลักดันจังหวัดภูเก็ตให้เป็นศูนย์กลางของศิลปะร่วมสมัยนานาชาติของภูมิภาคและเพื่อเป็นการเสริมสร้างเศรษฐกิจสร้างสรรค์บนฐานทุนทางวัฒนธรรมและภูมิทัศน์เฉพาะตัวของท้องถิ่นค่ะ
โดยการลงพื้นที่ของปลัดกระทรวงวัฒนธรรมในครั้งนี้นะครับก็ได้มีการเยี่ยมจุดจัดแสดงผลงานรวมกว่า 20 แห่งด้วยกันครับครอบคลุมพื้นที่ในอำเภอกะทู้อำเภอเมืองภูเก็ตและพื้นที่เชื่อมโยงชุมชนโดยพบว่าการดำเนินงานนะครับมีความคืบหน้าเป็นที่น่าพอใจทั้งในเรื่องของทางด้านโครงสร้างพื้นฐานการปรับปรุงภูมิทัศน์รวมไปถึงการทำงานร่วมกันของชุมชนท้องถิ่นและก็ภาคเอกชนส่งผลกระทบเชิงบวกต่อเศรษฐกิจฐานรากและภาคธุรกิจท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตเนื่องจากว่างานนี้นะครับจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจและก็สร้างรายได้หมุนเวียนในพื้นที่อย่างต่อเนื่องตลอดระยะเวลาของการจัดงานกว่า 5 เดือนและก็ยังเป็นการสร้างภาพลักษณ์จังหวัดภูเก็ตให้เป็นเมืองแห่งศิลปะร่วมสมัยระดับนานาชาติครับ
นอกจากนี้ค่ะหน่วยงานท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเทศบาลองค์กรชุมชนภาคเอกชนและภาคธุรกิจท่องเที่ยวค่ะได้ร่วมกันสนับสนุนการเตรียมความพร้อมด้านสถานที่การสื่อสารประชาสัมพันธ์และการอำนวยความสะดวกให้แก่นักท่องเที่ยวเพื่อให้การจัดงานนั้นเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพพร้อมกันนี้ก็มีการเชิญชวนนะคะพี่น้องประชาชนรวมถึงนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกค่ะให้เดินทางมาร่วมกันสัมผัสกับงานศิลปะร่วมสมัยท่ามกลางเสน่ห์ของเมืองภูเก็ตที่มีชีวิตชีวาค่ะ